สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตขั้นตอนวิธีการทำพวงมโหตรนั่นเองนะคะ ซึ่งในขั้นตอนการทำพวงมโหตรนะคะ เราก็จะเตรียมอุปกรณ์ ก็จะมีกระดาษว่าวนะคะ กรรไกรค่ะ ดินสอค่ะ แล้วก็อะไรก็ได้นะคะที่เป็นทรงกลม เพื่อที่จะมาวาดฐานนั่นเองนะคะ อันนี้จะเลือกใช้เป็นฝานะคะ ที่มีลักษณะเป็นทรงกลมนะคะ ต่อมาเป็นกระดาษแข็งค่ะ และสุดท้ายนะคะ เป็นเชือกนะคะ ใช้เชือกอะไรก็ได้นะคะ ซึ่งขั้นตอนการทำพวงมโหตรเนี่ย ง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ เราจะต้องแกะกระดาษว่าวก่อนนะคะ อันนี้ติดสติกเกอร์เอาไว้ อันนี้แกะออกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนการพับกระดาษกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องคีบกระดาษออกก่อนนะคะ กระดาษว่าว เตรียมกรรไกรเอาไว้เพื่อที่จะตัดเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพับกันก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องพับกระดาษว่าวเนี่ย ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมก่อนนะคะ เพื่อที่จะตัดออกมาให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะคะ อันนี้เราต้องเอาหัวมุมมาชนกันนะคะ แล้วเราก็กรีดตรงสันให้เรียบนะคะ กรีดให้เรียบเลยนะคะ เสร็จแล้ว เราจะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนการตัดส่วนเกินของกระดาษว่าวออกนั่นเองนะคะ ก็คือข้างล่างนี้นะคะ เราจะตัดตรงที่มีขอบข้างล่างตรงรอยพับนะคะ เราจะตัดส่วนเกินออกตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะทำการตัดให้ตรงขอบนะคะ ขั้นตอนนี้อาจจะต้องใช้การระมัดระวังเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่ากระดาษว่าวเนี่ยจะมีความที่ขาดง่ายนะคะ แล้วก็ยับด้วยนะคะ เขาจะเปราะบางค่ะ เราต้องใช้สมาธิเป็นอย่างสูงตัดมาเรื่อยๆนะคะ ตัดมาให้สุดมุมเลยนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้เป็น รูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ได้กระดาษว่าวเป็นลักษณะรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะพับครึ่งนะคะ กระดาษว่าวนะคะ พับครึ่งนะคะ เอาปลายของอีกด้านหนึ่งมาจรดกับอีกด้านหนึ่งนะคะ และกรีดตรงสันนะคะ ให้เรียบนะคะ ขั้นตอนนี้เราต้องดูตรงปลายนะคะว่า ตรงกันหรือเปล่านะคะ แล้วเราก็กรีดตรงสันให้เรียบนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมลักษณะนี้นะคะ พับอีกทบหนึ่งนะคะ พับครึ่งเหมือนกันค่ะ ลักษณะแบบเมื่อกี้นี้เลยนะคะ เอาปลายชนกันนะคะ ให้เท่ากัน แล้วก็กรีดตรงสันนะคะ ให้เรียบ พยายามทำให้เท่ากันนะคะ แล้วก็กรีดให้เรียบนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้เป็นลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ซึ่ง ตรงสันนะคะ เราจะอยู่ขวามือของเรานั่นเอง ซ้ายมือของเราเนี่ยสามารถเปิดได้นะคะ การพับขั้นต่อไปนะคะ จะพับ ลงนะคะ เราก็จะต้องกรีดให้เรียบนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นลักษณะ แบบนี้นะคะ เป็นแทนได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการตัดกระดาษนั่นเองนะคะ ซึ่งในขั้นตอนการตัดกระดาษนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เราจะต้องตัด ทะแยงลงนะคะ เพื่อความสวยงาม บางคนเนี่ยจะตัด แนวตรงเลยนะคะ มันก็จะดูทื่อๆ เคล็ดลับของเรานะคะ เราก็จะมีการตัดเฉียงลึกลงไป แต่ว่า อย่าตัดขาดนะคะ ต้องระวังเป็นอย่างมากเลยขั้นตอนในการตัดนะคะ เดี๋ยวตัดเพลินๆไปแล้วจะตัดขาดนะคะ ตัดเฉียงลึกลงไปนะคะ สลับกันค่ะ ตัด ลงไปเกือบจะขาดนะคะ แต่ว่าห้ามขาดนะคะ เราจะต้องใช้สมาธิในการตัดเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่า กระดาษว่าวเนี่ยมีความหนานะคะ เมื่อเราพับแล้ว เราก็จะตัดไปเรื่อยๆนะคะ เรามีเคล็ดลับในการตัดนะคะ ถ้าเราตัด ถี่นะคะ เราก็จะได้พวงมโหตรที่ยาวยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะมีความสวยที่แตกต่างกันไปนะคะ การตัดพวงมโหตรนะคะ เราอาจจะใช้เทคนิควิธีการ ก็คือเล่นใส่ลูกเล่นไปได้นะคะ เราสามารถใช้กรรไกรที่มีรอยหยักนะคะ ตัดได้นะคะ เราก็จะเพิ่มลูกเล่น ในพวงมโหตรของเรานั่นเองนะคะ ก็จะเป็นหยักๆนั่นเองนะคะ ตัดลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ สลับกันขึ้นลง โดยที่เราตัดเป็นแนวเฉียงนะคะ ถ้าเราตัดตรงมันจะดูทื่อๆไปนะคะ นี่ค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว ตัดเกือบสุดนะคะ ตัดเกือบสุดกระดาษว่าวนะคะ ตรงนี้ที่เราพับเอาไว้นั่นเองนะคะ ต้องระวังนะคะ ระวังขาดเวลาเราตัดไปมันจะเพลินนะคะ โอเคได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนการตัดนะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะของพวงมโหตรที่ตัดแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็จะตัดตรงหัวนะคะ ตัดออกนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ใส่แกนกลางนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มาถึงขั้นตอนในการคลี่ของพวงมโหตรเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะต้องใช้ความระมัดระวังมากๆเลยนะคะ ต้องอย่ารีบนะคะ เพราะว่ากระดาษว่าวเนี่ย เปราะบางมากนะคะ อาจจะขาดได้เวลาที่เราคลี่นะคะ ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยนะคะ ตรงนี้ต้องระวังนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ เราอาจจะใช้มือช่วยนะคะ ในการ คลี่ พวงมโหตรของเรานะคะ ใช้มือสอดเข้าไปตรงกลางนั่นเองนะคะ อยู่จุดสุดกลาง ได้แล้วค่ะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ พวงมโหตรของเรา เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่แกนกลางของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะแสดงวิธีการทำแกนกลางของพวงมโหตรของเรานะคะ เดี๋ยวอันนี้สาธิตการใส่แกนกลางของพวงมโหตรให้เสร็จก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแกนกลางเนี่ย ใส่ลงไปตรงพวงมโหตรตรงกลางนั่นเองนะคะ ดึงเชือกเข้าไปนะคะ ตรงกลาง ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ได้พวงมโหตรที่สวยงามนะคะ เราอาจจะตัดเชือกก็ได้นะคะ แล้วแต่ความยาวนะคะ ที่เราจะไปห้อย ของสถานที่ต่างๆนะคะ ตรงนี้เราก็จะจัดรูปทรงของพวงมโหตรนะคะ อาจจะใช้การเขย่าเบาๆนะคะ แล้วก็จัดทรงให้ดูสวยงามนั่นเองนะคะ เราก็จะได้พวงมโหตรที่สวยงามนะคะ ใช้ในงานแต่งงานบวชงานบุญนะคะ งานสงกรานต์ งานบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะ หรือพิธีการต่างๆนะคะ สามารถนำพวงมโหตรไปห้อยได้นะคะ ซึ่งจะมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเราทำหลายๆชั้นนะคะ หลายๆสี เราก็จะมาซ้อนกันนะคะ ก็จะเกิดความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ พวงมโหตรของเรา มาดูขั้นตอนวิธีการทำแกนกลางนะคะ ของพวงมโหตรนะคะ แล้วก็จะมีฝาที่มีลักษณะเป็นทรงกลม แล้วก็มีกระดาษนะคะ มีดินสอ มีกรรไกรนั่นเองนะคะ อุปกรณ์ของเราในการทำแกนกลางของพวงมโหตรนะคะ เรามาเริ่มวาดกันเลยนะคะ โดยนำ สิ่งของที่มีลักษณะเป็นวงกลมนะคะ มาทาบกับ กระดาษแข็งแล้วเอาดินสอวาดให้เป็นรูปวงกลมนั่นเองนะคะ ได้แล้วค่ะ เป็นรูปวงกลมนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำกรรไกรนะคะ มาตัด ตามรอยที่เราวาดนะคะ ให้ เป็นรูปวงกลม เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้รูปลักษณะเป็นวงกลมแบบนี้ เดี๋ยวเราจะทำการเจาะตรงกลางนะคะ ของแกนกลางนั่นเองนะคะ โดยใช้กรรไกรก็ได้นะคะ เจาะรูตรงกลางเพื่อที่จะเอาเชือกเนี่ยมาร้อยนะคะ ได้แล้วค่ะ เจาะรูนะคะ ตรงกลางไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำเชือกนะคะ มาสอดรูตรงกลางนั่นเองนะคะ ใส่เข้าไปตรงกลางนะคะ อาจจะใช้ดินสอช่วยนะคะ ในการยัดเข้าไป เสร็จแล้วก็ดึงเชือกออกมาแล้วก็มัดปมนะคะ ให้แน่นนะคะ เราก็จะได้แกนกลางของพวงมโหตรนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วค่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ พวงมโหตรของเรานะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะว่าขั้นตอนวิธีการทำเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ เอาไปใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ